สวัสดีค่ะ Sunnee ค่ะ
เบาๆค่ะเสียงเบา
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
โอ้ยช่วงน้องสั่งไม่
โอเค เสียงเสียงได้ไหมคะ เสียงได้แล้วค่ะ โอเค
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ
เอาคำถามแรกเลยนะคะ ถ้าเบายังไงบอกนะคะ โอเคค่ะอ่ะ Sunnee สวัสดีทักทาย
สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ Sunnee ค่ะ
คำถามแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวยังไงกับแฟนคอนครั้งนี้บ้างคะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวสุดๆไปเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มคุยงานจนถึงวันนี้ เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องหรือว่าคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็มีร่วมคิดร่วมทำกับพี่ๆทุกๆคน ก็หวังว่าคอนเสิร์ตวันนี้จะออกมาดีนะคะ และจะทำให้ทุกคนชื่นชอบค่ะ
ความท้าทายในการทำแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรที่อยากโฟกัสเป็นพิเศษบ้างคะ
โฟกัสเป็นพิเศษอะค่ะ อยากโฟกัสทุกจุดอะค่ะ อยากให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงบนเวที หรือว่าจะเป็นพ็อปด้านหลัง หรือว่าเสียงของหนูเองนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หนูว่าสำคัญทั้งหมดเลยค่ะ
อยากให้แฟนๆได้รับอะไรจากแฟนคอนครั้งนี้ของ Sunnee ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้รับรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับบ้านนะคะ แบบดีใจที่ได้มางานในวันนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ฟังเสียงหนูนะคะ
เห็นว่าแฟนคอนครั้งนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นใคร
ก็เดี๋ยวจะได้เจอแล้วค่ะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ประมาณค่ะ
แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของ Sunnee ที่ไทยบ้างไหมคะ
ก็ถ้ามีงานดีๆเข้ามาก็ยินดีค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
มีศิลปินหรือดาราไทยที่อยากทำงานด้วยเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วหนูอยากจะ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากตัวเขาแบบที่ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสก็อยากจะรู้จักกับพี่ๆเพื่อนๆให้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นด้วยค่ะ ไม่มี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 เฉพาะเจาะจง
อยากร่วมงานกับทุกคน
อยากร่วมงานกับทุกคนค่ะ
เอ่อแฟนคอนในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดที่เมืองไทยครั้งแรกแล้วก็เป็นบ้านเกิดด้วยรู้สึกกดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็อยากจะกลับมา หนูว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นงานแรกแบบเป็นงานแรกที่ใหญ่สำหรับหนูที่ได้ทำงานที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ ตอนที่ได้รู้ว่าจะสามารถทำแฟนคอนเสิร์ตนี้ได้นะตอนนั้นคือตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกกับคอนเสิร์ตของหนูครั้งครั้งนี้ค่ะ ค่ะ
ซัน Sunnee มีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงมาเยอะแล้วนะคะคิดว่ามีงานไหนที่เราอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอีกบ้างคะ
จริงๆ หนูก็เคยลองทุกๆงานแล้วค่ะ แต่ว่า หนูว่าหนูยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ไม่ว่าจะแบบเรื่องอทางด้านร้องเพลงหรือว่าเรื่องแฟชั่นเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่า หนูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ ใช่ค่ะ หนูพูดอะไรอยู่คะเนี่ย หนูงงตัวเองเลย
โอเค
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้ต่อเลยนะคะคิดว่าในอนาคตจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยเต็มตัวไหมคะ
ก็ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็อยากจะรับไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ร้องเพลงหรือว่างานอื่นๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เอาต้องดูต้องดูกล้องไหนดีคะ
อันนี้ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคอย่างที่รู้กันว่าที่เมืองจีนในวงการบันเทิงมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของเราที่ยังทำให้เรายังเป็นที่สนใจได้
โห ความสวยของหนูหรือเปล่า ไม่ใช่ล้อเล่น พูดเล่นได้ไหมคะ พูดเล่นได้เนาะ ไม่หนูล้อเล่นค่ะ หนูว่าอันนี้ หนูว่าทุกคนชอบหนูในมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบอะไร ต้องถามเขาอะค่ะ วันนี้มากันเยอะ เดี๋ยวลงไปถามจ่อไมค์ถามแฟนคลับได้นะ ข้างล่าง
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของ Sunnee ที่ยังทำให้แฟนๆตกหลุมรักอยู่คะ
อันนี้ก็เดี๋ยวลองถามพี่ๆที่วันนี้มาดูคอนเสิร์ตนะคะจ่อไมค์ถามได้เลยค่ะนะ เดี๋ยวหนูเอาลงไปถามให้ก็ได้ อยู่ข้างล่างนี่เอง
คาดหวังอยากเห็น energy แบบไหนจากแฟนๆชาวไทยคะในวันนี้
Energy แบบไหนอะคะ ได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ที่สุดก็คือรอยยิ้มของทุกๆคนค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูมาแจกรอยยิ้ม ก็อยากให้ทุกคน ได้รับรอยยิ้มที่หนูแจกไป ค่ะ
สิ่งที่ทำให้อุ่นใจทุกครั้งเวลาได้กลับเมืองไทยเวลามาทำงานที่เมืองไทยนะคะ
อุ่นใจทุกครั้งอะค่ะ หนูว่าน่าจะเป็นครอบครัวของหนูค่ะ ใช่ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ กลับมาเมืองไทย จริงๆแล้วก็คือกลับมาก็มาพักผ่อนด้วย แต่ว่าหนูว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้หนูแบบ อ่าสามารถแบบต่อยอดทำอะไรได้ต่อ คือเป็นเพราะว่าอ่าแรงสนับสนุนจากครอบครัว แล้วก็หนูได้มาชาร์จแบตกับครอบครัว ค่ะ หนูตอบอะไรอยู่อะ หนูตอบ หนูตอบถูกไหม
อ่ะเล่าถึงการทำงานที่เมืองจีนนิดนึงค่ะได้นำ
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมอะไรไปเผยแพร่บ้างแล้วก็คนจีนว้าวกับอะไรที่ Sunnee เอาไปเผยแพร่และแนะนำบ้างค่ะ
หนูว่าหนูเผยแพร่มากที่สุดน่าจะเป็นอาหารไทยค่ะ แล้วก็อ่ามีแบบที่ท่องเที่ยวค่ะที่ท่องเที่ยวที่หนูที่หนูรู้ว่าตรงไหนสวยตรงไหนสนุกจะเป็นสองอย่างนี้มากกว่าค่ะแล้วก็มีแบบเพื่อนๆที่แบบอ่าเวลาอยากมาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้หนูสอนคำภาษาไทยสักสองสามคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมาเที่ยวจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มี
ล่าสุดได้มีโอกาสเข้าร่วมแฟชั่นโชว์ของ Kenzo ใน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบสาม ด้วยเล่าถึงความรู้สึกที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานในครั้งนี้หน่อยแล้วก็ดูความรู้สึกที่ได้ชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนั้น
ก่อนอื่นนะคะก็ขอบคุณนะคะ Kenzo ที่ให้โอกาสดีๆได้ไปดู fashion week ในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยและครั้งนี้ก็ไปฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นรอบที่สองค่ะรอบแรกคือไปเที่ยวรอบที่รอบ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 นี้คืออ่าไปทำงานก็ดูมีความแตกต่างเยอะค่ะแต่ก็สนุกค่ะสนุกไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นหรือว่าจะเป็นแบบอ่าเรื่องอ่าวิวทิวทัศน์ของเขาอะค่ะ
ได้ยินมาว่าตัวจริง
หนูตอบอะไรอยู่อะหนูตอบถูกไหม
โอเคโอเคอ่ะต่อนะคะได้ยินมาว่าตัวจริงของ Sunnee ในวันที่ไม่ทำงานจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเลยแล้วเพิ่งหัดแต่งหน้าเมื่อไม่นานมานี้
ค่ะ อ่ะค่ะ
skill การแต่งหน้า up level ถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ยังอยู่ตรงนั้นละค่ะก็ถ้าพี่ๆทุกคนอ่าได้ดูคลิปอ่าหนูเรียนแต่งหน้าด้วยตัวเองอะค่ะก็ยังอยู่ในคลิปสุดท้ายตอนนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักค่ะ
เอ่อตอนไป Paris Fashion Week
เอ้ยร้อน ร้อนร้อน <laughs> ขอโทษไม่เป็นไรค่ะมาเลยค่ะ
ต่อเนาะ
ต่อค่ะ
ตอนไป Paris Fashion Week นะคะ สองพันยี่สิบสาม ครั้งนั้นมีเรื่องราวอะไรสนุกๆเล่าให้พวกเราฟังไหมคะ
จริงๆหนูว่าเอ่อเอาเป็นความสนุกถือว่าแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆเอ่อหนูไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูแฟชั่นอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วครั้งนี้ได้ไปดูแล้วก็เอ่อได้เห็นวิวสวยๆได้เห็นเสื้อสวยๆแล้วก็ตัวหนูเองก็สวยอันนั้น
เอ่อภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างคะจากวันที่ไปเมืองจีนแบบไม่มีใครรู้จักแล้ววางเดิมพันชีวิตตัวเองแบบไม่รู้อนาคตแต่วันนี้เรากลายเป็นที่รักของแฟนๆแล้วทั้งไทยทั้งจีนเลย
ภูมิใจเหรอคะจริงๆแล้วเอ่อภูมิใจหนู หนูไม่เคยหนูไม่เคยภูมิใจในตัวเองเลยเอาเอาถ้าถ้าถ้าสมมติว่าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะว่าหนูก็ยังแบบตั้งใจในงานในทุกๆวันแต่เอ่ออะไรที่ทำให้หนูรู้สึกว่าโอเคหนูภูมิใจที่แบบวันนี้หนูได้ได้มายืนอยู่จุดเนี้ยคือหนูได้ฟัง เสียงจากปากคุณพ่อคุณแม่ว่าฉันภูมิใจที่มีลูกแบบเธอขอบคุณที่แบบเป็นความภาคภูมิใจให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นหนูถึงรู้สึกว่าอ๋อเราก็มีอะไรที่แบบน่าภูมิใจเหมือนกันเนาะ
โอเคนะคะสองคำถามสุดท้ายค่ะ
ใช่
อัปเดตผลงานอื่นๆกันบ้างค่ะ ปีนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะ
ก็ก่อนอื่นนะคะหนูว่าตอนนี้ก็มีเรียลิตี้โชว์นะคะที่ประเทศจีนค่ะก็คือไอฉีอยู่ที่ไอฉีอีนะคะก็ทุกคนสามารถดูได้ตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่แล้วก็ในอนาคตก็ตอนนี้พยายามที่จะคุยเรื่องคอนเสิร์ตที่เมืองจีนอยู่ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็พี่ๆก็ไปดูได้นะคะบินไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีผลงานเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะแบบเพลงไทยเพลงจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะและอนาคตมีงานอะไรก็หนูก็ยังจะตั้งใจทำให้เต็มที่ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวหนูมากขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าหนูเป็นคนยังไงมากขึ้นด้วย
คำถามสุดท้ายนะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆบ้างคะ แล้วก็ฝากถึงงานในวันนี้หน่อย
ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะที่ support แล้วก็มาในงานวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็อยากให้ทุกคนสนุกเพราะว่าจริงๆแล้วหนูถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเปิดแฟนคอนที่เมืองไทยถือแล้วถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้พบปะกับแฟนชาวไทยแบบจริงๆจังๆสักทีค่ะเพราะเมื่อก่อนก็คือทำคอนเสิร์ตอยู่แค่เมืองจีนนะครั้งนี้มาก็ตั้งใจค่ะหนูตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกเพลงหรือว่าเรื่องแบบเรื่อง story ที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็มาสนุกกันค่ะมาสนุกกันนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเบรกสัก
ขอบคุณค่ะ